คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ เก้า พฤศจิกายน ออกกำลังกายจิตใจของคุณ มัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อจะไม่ถูกทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง
วิญญาณของเรานั้นไม่ใช่ตัวปัญหา เพราะวิญญาณที่บังเกิดใหม่เป็นเหมือนพระเยซูแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากได้รับความรอด ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด เพราะวิญญาณของเราตอนนี้คือวิญญาณของพระเยซู วิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเราจึงมีความปรารถนาที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอ ปัญหาจึงอยู่ที่เนื้อหนังของเรา เนื้อหนังหรือกายที่พระเยซูกำลังกล่าวถึงในพระวจนะประจำวันนี้ คือส่วนของร่างกายและความคิดจิตใจ พระเจ้าได้มอบทุกสิ่งทั้งหมดที่เราจำเป็นต้องใช้เพื่อดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะ แต่ของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดิน ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อเจ็ด นั่นหมายความว่าวิญญาณของเราซึ่งเป็นที่ที่พระเจ้าสถิต และเต็มไปด้วยฤทธิเดชและพระสิริของพระองค์นั้นกำลังอยู่ในเนื้อหนังของเรา นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้าถึงวิญญาณของเราไม่ได้เลย เราสามารถเข้าถึงวิญญาณของเราที่อยู่ภายในเนื้อหนังของเราได้ โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจด้วยพระวจนะ และทำตามพระวจนะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราต้องออกกำลังกายหรือใช้กล้ามเนื้อเพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงยิ่งขึ้น เราก็ต้องออกกำลังกายจิตใจของเราเช่นกัน การฝึกตนในทางพระเจ้าก็เป็นประโยชน์ทุกด้าน ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อเจ็ดถึงแปด การอธิษฐานก็เป็นวิธีหนึ่งในการออกกำลังกายความคิดจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อจะไม่ถูกทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลังอยู่
ถ้าเราต้องออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงยิ่งขึ้น เราก็ต้องออกกำลังกายความคิดจิตใจของเราเช่นกัน โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจด้วยพระวจนะ และทำตามพระวจนะนั้น
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานขอให้ความคิดจิตใจของลูก เปลี่ยนแปลงตามพระวจนะของพระเจ้าและฝึกชีวิตในทางชอบธรรมเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน